บิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ อัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีลอัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอูนายาร็อบบะลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮาตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งหมดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง ในการ บรรยายเกี่ยวกับ การอธิบายกิตาบุตเตาฮีดของเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ ครับเราก็ได้มาถึง บาบมาจาอันนัลกุลู ฟีกุบูริศศอลิฮีน ยุซัยยิรุฮาเอาซานันตุอบัดุมินดูนิลลาห์ การเลยเถิดในเรื่องศาสนาเกี่ยวกับหลุมศพของบรรดาคนดี จะทำให้หลุมศพกลายเป็นสิ่งถูกเคารพสักการะบูชานอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บทนี้พี่น้องครับก็เช่นเดียวกับสองบทที่ผ่านมานะครับ มุอัลลิฟนะครับผู้ที่ทำการเขียนตำรากิตาบุตเตาฮีดคือเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ นะครับท่านต้องการนะครับ จากบทต่างๆเหล่านี้ทั้งสามบทด้วยกันเนี่ย อัตตะฮซีรมินัลกุลูฟีกูบูริศอลิฮีน นะก็คือการเตือนให้ระวัง การ เกินเลยขอบเขตนะหรือว่าการ หลงไหลคลั่งไคล้การเกินเลยขอบเขต นะครับเกี่ยวกับในเรื่องศาสนานะครับ เกี่ยวกับ กูโบรนะครับหลุมศพของบรรดาคนดีๆทั้งหลาย นะไม่ว่าจะเป็นบรรดานบีบรรดาคนซอลิฮีน นะครับก็คือเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบมีความต้องการที่จะเตือน นะเตือนพี่น้องมุสลิมทั้งหลายให้ระวัง การหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวบุคคลการหลงไหลคลั่งไคล้ในคนดีๆคนซอและห์ นะครับคนใกล้ชิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลียุลลอฮ์เนี่ย ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่ทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็เวลาเขาขอดุอาอัลลอฮ์ตอบรับดุอาของเขาตอนที่เขามีชีวิตอยู่ นะครับแล้วเมื่อเขาได้ตายไปแล้วเนี่ย นะก็อย่าได้ไปหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเขา อย่าได้ไปเกินเลยขอบเขต นะทางศาสนาเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ย นะอย่าได้ไป ทำสิ่งที่มันเกินเลยขอบเขต ต่อหลุมศพของพวกเขา นะครับ มันเป็นสิ่งวาญิบนะครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็น ต่อผู้ศรัทธานะครับที่จะต้องระวัง นะจากการกูลูนะการหลงไหลคลั่งไคล้ การเกินเลยขอบเขตนะครับทางศาสนาเกี่ยวกับหลุมศพของบรรดาคนดีๆทั้งหลาย นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับอย่าได้ไปหลงไหลคลั่งไคล้หรือว่าไปเกินเลยขอบเขต ต่อบรรดานบีหรือว่าต่อบรรดามาลาอิกะห์ นะครับหรือว่าคนอื่นๆ จำเป็นที่จะต้องระวังนะจากเรื่องดังกล่าว ก็เพราะว่านะครับคนในยุคก่อนนะครับ คนในยุคก่อนเนี่ยพวกเขาเนี่ยได้ถูกทดสอบในเรื่องนี้มานะพวกเขาได้ หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวบุคคลหลงไหลคลั่งไคล้เกินเลยขอบเขตทางศาสนา เกี่ยวกับบรรดาคนซอลิฮีนนะครับบรรดาคนซอและห์ทั้งหลายคนดีๆทั้งหลายแล้วก็บรรดานบี นะเช่นบรรดาชาวยะฮูดีชาวนัสรอนีเนี่ย พวกเขาเป็นประชาชาติที่มาก่อนหน้าพวกเรา นะพวกเขา ได้ มีการคำว่าอัลกูลู ฟีกุบูริศอลิฮีนหรือว่าฟีกุบูรอัลอัมบิยะนะครับพวกเขา ทำเกินเลยขอบเขต นะเกี่ยวกับบรรดาเกี่ยวกับหลุมฝังศพของบรรดานบีทั้งหลาย และก็บรรดาคนดีๆทั้งหลาย นะครับ เกินเลยขอบเขตในเรื่องของศาสนา นะครับก็เพราะว่ามันจะ เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบมาเตือน นะเพราะว่าการหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวบุคคลการหลงไหลคลั่งไคล้หรือว่าการเกินเลยขอบเขต ทางด้านศาสนาเกี่ยวกับหลุมฝังศพของคนดีๆเนี่ย มันจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้หลุมฝังศพนั้นกลายเป็นวสันนะเป็น เจเวต เป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งมันเป็นชิริก นะดังนั้น สาเหตุที่หลุมศพ กลายเป็นวสันนะหลุมศพกลายเป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชานอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาเหตุก็เพราะว่าอัลกูลูนะฟีกูบูริศอลิฮีนก็คือการหลงไหลคลั่งไคล้หรือว่าการเกินเลยขอบเขต นะทางด้านศาสนาเกี่ยวกับหลุมฝังศพของคนดี ดังนั้นมันจึงเป็นสาเหตุนำพาไปสู่การ เคารพ บูชานะครับเคารพบูชาสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้น เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮับนะครับท่านก็ได้กล่าวเอาไว้บทนะครับที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นบทว่าด้วยเรื่องของบาบมาจาอันนะซะบับกุฟริบานีอาดัม วะตัรกิฮิมดีนะฮุมอัลกุลูฟิศซอลิฮีนนะครับบทที่ว่าด้วยเรื่องของมีหลักฐานยืนยันว่าสาเหตุนะครับการเป็นกุฟร นะสาเหตุการ เป็นการปฏิเสธศรัทธาของบันิอิสราเอล นะครับ บันิอาดัมนะครับสาเหตุในการเป็นกุฟรการปฏิเสธศรัทธาของลูกหลานอาดัมวะตัรกิฮิมดีนะฮุมแล้วก็การทิ้งศาสนาของพวกเขา อัลกูลูฟิศซอลิฮีนก็คือการหลงไหลคลั่งไคล้เกินเลยขอบเขตนะครับทางศาสนา เกี่ยวกับบรรดาคนดีๆทั้งหลายนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันอีกบทหนึ่งนะครับ ก็คือบาบมาจามินันตักลีฟฟีมันอับดัลลอฮ์อินดะกับริรจุลซอลิฮ์ฟะกัยฟะอิซาอับดะ นะบทว่าด้วยเรื่อง มีหลักฐานยืนยันว่า มี มีมีโทษหนักนะครับ สำหรับผู้ที่ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาณหลุมศพของคนดี นะครับมีโทษหนักนะครับการไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับณหลุมศพของคนดี นะเพียงแค่ไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ไปละหมาดที่หลุมศพ ก็ถือว่ามีโทษหนักแล้ว นะครับฟะไกฟะอิซาอาบะดะห์ แล้วโทษจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเขาไป เคารพบูชาหลุมศพนั้น ก็แสดงว่า ขนาดไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาณที่หลุมศพของคนดียังมี โทษหนักเลย แน่นอนการทำอิบาดะห์ต่อคน เจ้าของหลุมศพหรือว่าจะไปเคารพบูชาหลุมศพ แน่นอนโทษของมันต้องหนักกว่าแน่นอนนะครับถึงขั้นตกศาสนาเนี่ย นะครับทำชิริกนะครับ แล้วเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านก็ได้มากล่าวไว้ในบทนี้นะครับ บาบมาจาอันนัลกุลูฟีกุบูริศอลิฮีนยุซัยยิรุฮาเอาซานันตุอบัดมินดูนิลลาห์ นะบ ทว่าด้วยเรื่อง มีหลักฐานยืนยันว่าการหลงไหลคลั่งไคล้เกินเลยขอบเขตทางด้านศาสนา เกี่ยวกับหลุมศพของบรรดาคนดี ยูซอยยิรูฮาเอาซานันมันจะทำให้หลุมศพนั้นกลายเป็น นะวะซันเอาซาน นะครับคือเป็นเจเวต ก็หมายถึงสิ่งที่ถูกเคารพบูชาที่ นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ คือบทนี้เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลอับดุลวะฮัดก็มากล่าวซ้ำอีก นะเกี่ยวกับเรื่องของการกูลูการหลงไหลคลั่งไคล้การเกินเลยขอบเขต นะ เกี่ยวทางท่านศาสนาเกี่ยวกับคนดีๆ นะหลุมฝังศพของคนดีๆทั้งหลายเนี่ย การไปเกินเลยขอบเขต นะ มันจะทำให้หลุมศพนั้นกลายเป็นอะไรครับเป็นเจวิตกลายเป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมันคือชิริกนะครับการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง เอ่อ เป้าหมายของเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮับก็คือ อัลฮะซัรนะครับมินัลกูลูฟีอะห์ลิศศอลาห์ ก็คือการเตือนให้ระวัง นะครับเกี่ยวกับเรื่องอัลกูลู ฟีอะห์ลิศศอลาห์ลิศศอลาห์ นะก็คือการ เตือนให้ระวังเกี่ยวกับการหลงไหลคลั่งไคล้การเกินเลยขอบเขตทางด้านศาสนา เกี่ยวกับ คนดีๆทั้งหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดีไม่ว่าจะเป็นนบีจนกระทั่งว่าแม้กระทั่งมาลาอิกะฮ์ก็ตามนะครับ ดังนั้นจำเป็นนะครับเชค เชคบินบาสได้อธิบายเอาไว้ว่า นะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง คือให้สถานะของบรรดานาบีบรรดามาลาอิกะฮ์ตามสถานะของพวกเขาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้ นะครับท่านนบีนะครับบรรดานบีเนี่ยก็ถือว่าเป็น บ่าวของอัลลอฮ์เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ นะครับเขาเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ พวกเขาไม่ได้เรียกร้องเชิญชวนให้ผู้คนไปทำการอิบาดะห์ทำการเคารพบูชาพวกเขา เหล่ามาลาอิกะฮ์ก็เช่นเดียวกันเป็นบ่าวเป็นทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาไม่ได้มาเรียกร้องเชิญชวนให้ไปทำอิบาดะห์ต่อพวกเขานะครับแต่พวกเขาเนี่ยมาเรียกร้องเชิญชวนให้ไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราก็จำเป็นที่เราจะต้องให้สถานะ นะที่แท้จริงที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเขาพวกเขาก็เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ พวกเขาก็ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นะพวกเราก็เป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราก็ต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์องเดียว ไม่ไปเคารพภักดีไม่ไปเคารพบูชาสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นเราจะไม่ไปขอความคุ้มครองจากบรรดานบีเราจะไม่ไปขอความคุ้มครองจากบรรดาเหล่ามาลาอิกะห์นะครับเราจะขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ นะเราจะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์จะขอดุอาโดยตรงจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ อ่าเป็นเป็นความจริงนะครับสิ่งที่ว่ามาเนี่ยการกูลู การ หลงไหลคลั่งไคล้การเกินเลยขอบเขต นะทางศาสนาเกี่ยวกับบรรดา หลุมศพของบรรดาคนดีๆเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วนะครับในสมัยก่อนในยุคก่อนในสมัยก่อนบันิอิสราเอลนะครับยะฮูดีนัสรอนี นะพวกเขาได้ยึดเอาหลุมศพ ของบรรดานบีเนี่ยเป็นมัสยิด นะเป็นสถานที่เคารพอิบาดะห์ นะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเคารพบูชา นะหลุมศพของบรรดานบี นะครับมันเป็นขั้นเป็นตอนตอนแรกก็ นะไป อิติกาฟก่อนนะไปทำการ รวมตัวกันที่หลุมศพพอหลังจากนั้นก็เริ่มมีการทำอิบาดะห์ต่อหลุมศพ ไปขอความช่วยเหลือจากหลุมศพ ไปขอความคุ้มครองจากหลุมศพไปบนบานไปเชือดถวายนะครับอันนี้คือที่มาของชิริกนะครับก็คือสาเหตุใหญ่ก็คือการกูลูฟีกุบูริศอลิฮีนนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะเชค เชคบินบาสได้บอกว่า นะในยุคนี้ในสมัยนี้ในประชาชาตินี้ก็ นะการหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวบุคคลการหลงไหลคลั่งไคล้ในคนดีคนซอและห์ นะครับ การเกินเลยขอบเขตนะทางศาสนาเกี่ยวกับหลุมศพของคนดีๆมันก็เกิดขึ้นในยุคนี้ในสมัยนี้ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นนะแต่มันก็เกิดขึ้น นะครับมันเกิดขึ้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าหลุมศพของท่านฮุเซนนะครับ หลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะไรเกิดที่นั่นอะไรอะไรเกิดขึ้นที่นั่น นะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับมีคลิปวิดีโอมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่า มี การทำในสิ่งที่มันผิดหลักศาสนา นะมีการอัลกูลูมีการเกินเลยขอบเขต นะทางด้านศาสนาเกี่ยวกับหลุมศพของท่านฮุเซน นะมีการ กระทำในสิ่งที่ไม่มีบทบัญญัติให้กระทำนะไป วิงวอนขอจากท่านฮุเซนยาฮุเซนยาฮุเซน นะไป ขอความคุ้มครองขอความช่วยเหลือ นะครับหรือว่าไปทำพิธีกรรมอะไรต่างๆนะที่ไม่มีตัวบทหลักฐานยืนยันจากอัลกุรอานจากสุนนะห์แบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับดังนั้นตรงนี้ชัดเจนนะครับในยุคนี้ในปัจจุบันนี้มันก็ มี คำว่าอัลกุลูฟีกุบูริศอลิฮีนมันเกิดขึ้นจริงๆนะในบ้านเราเมืองเรานะครับกูโบโตยอกูโบโตตะเกีย นะครับมีผู้คนหลั่งไหลกันไปนะผู้ที่ไม่มีความรู้ทางด้านศาสนา นะผู้ที่ปฏิบัตินะโดยที่ว่าไม่มีอะกีดะห์ไม่มีหลักความเชื่อที่ถูกต้องนะไม่มีอีหม่านมีความศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างจริงจัง เมื่อมีคนชวนไปหรือว่า เห็นว่ามีคนเข้าไปที่กูโบที่หลุมศพของ โต๊ะทั้งหลายโต๊ะตะเกียโต๊ะ อะไรต่ออะไรเนี่ยนะแล้วก็ไปวิงวอนขอพรตรงนั้นไปบนบานตรงนั้นนะครับเมื่อได้รับความสำเร็จ เรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วก็จะกลับไปทำการเชือดถวาย มีความเชื่อว่า หลุมศพหรือว่าคนที่ที่ตายคนที่ถูกฝังเนี่ย นะเป็นเคยเป็นวะลียุลลอฮ์เคยตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นคนใกล้ชิด ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเป็นคนเคร่งครัดศาสนาบางคนเนี่ยนะแล้วก็ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนที่เมื่อขอดุอาแล้วอัลลอฮ์ก็รับดุอาของเขาเมื่อเขาตายไปแล้วก็มันก็จบแล้วนะชีวิตของเขาเนี่ยนะมันจบลงแล้วแต่มีคนที่ไปหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเขา นะครับไปทำการอิอติกาฟทำการรวมตัวกันไปชุมนุมกันที่หลุมศพ นะแล้วก็มีการทำอิบาดะห์ต่างๆนานา จนกระทั่งว่านะไปขอจากคนตาย นะซึ่งมันเป็นชิริกนะมันเป็นการทำอิบาดะห์นะ ไป ทำอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นมัน เกิดขึ้นนะครับ ในยุคนี้ การที่ว่าพวกเขาได้ทำให้หลุมศพนั้นกลายเป็นพระเจ้า นะถูกเคารพภักดีถูกเคารพบูชานอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับกุโบร์ของท่านฮุเซน กุโบร์ของอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ นะกุโบร์ของ เชค อับดุลกอเดรอัลจิลานี นะครับและก็อีกหลายๆนะครับกุโบร์ที่ถูกเคารพบูชานอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลียาซุบิลละห์นั่นคือชิริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ส่วนการซิยาเราะห์การไปเยี่ยมเยียนหลุมฝังศพของบรรดาคนดีนะครับ แต่ก็จะไม่มีว่าสมมุติว่าบรรดาคนดีเขาอยู่ต่างประเทศนะการที่ว่าเราจะไป ตั้งใจที่จะเดินทางไปเยี่ยมกุโบร์อันนี้อิสลามห้ามนะครับไม่มีการเดินทางใดๆนอกจากเดินทางไปมัสยิดนบีมัสยิด มักกะฮ์มัสยิดฮารอมมักกะฮ์มัสยิดฮารอมนบีนะนบวีแล้วก็มัสยิดอักซอสามมัสยิดเท่านั้นนะครับที่เราจะตั้งใจที่จะทำการเดินทางไป นะครับส่วน กุบงกุโบร์หลุมฝังศพนะไม่ศาสนาไม่มีสุนนะไม่มีแบบฉบับให้เรา เจตนาตั้งใจที่จะทำการเดินทางไปเยี่ยมกุโบร์เหล่านั้น นะครับ ส่วนบ้านเรานะครับถ้ามีกุโบร์มีเราสามารถที่จะไปเยี่ยมได้นะครับการไปเยี่ยมกุโบร์นั้นถือว่าเป็นสุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะไปเพื่อทำการซิกรอทำการรำลึกนะครับถึงความตายรำลึกถึงอาคิเราะห์แล้วก็ไปขอดุอาให้กับ ชาวกุโบร์นะครับคนที่ถูกฝังในหลุมกุโบร์ในหลุมฝังศพ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับในหะดีษที่ว่าซูรุลกุบูรพวกท่านทั้งหลายจงเยี่ยมเยียนกุโบร์ ฟะอินนะฮาตุซักกิรุกุมตุซักกิรุกุมอัลอาคิเราะห์ เพราะว่าการไปเยี่ยมกุโบร์นั้นจะทำให้พวกท่านนั้นได้รำลึกถึงอาคิเราะห์นะครับ ได้รำลึกถึง วันสิ้นโลกได้ทึกลึกรำลึกถึงวันในการฟื้นคืนชีพนะได้รำลึกถึงความตายนะบางรายงานบอกว่าการไปเยี่ยมกุโบร์นั้นจะทำให้เรานั้นรำลึกถึงความตาย ให้ทำให้เรานั้นได้เตรียมพร้อมว่าวันหนึ่งเราก็จะต้องตายเราก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมต้องรีบเตาบะห์กับเนื้อกับตัวนะครับอันนี้คือไปเยี่ยมกุโบร์เยี่ยมได้นะครับ ไปเยี่ยมแบบตามซุนนะห์ตามแบบฉบับของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การที่เราไปแล้วก็เราเจตนาว่าไป ปฏิบัติตามซุนนะห์แบบฉบับของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้ก็ได้ผลบุญแล้ว แล้วก็ไปเยี่ยมเยี่ยมแบบซุนนะห์ก็คือการไปให้สลามกับ ชาวกุโบร์อัสสลามุอะลัยกุมอะฮ์ละดิยานีมินัลมุมินีนวัลมุสลิมีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูนัสอัลุลลอฮ์ละนาวะละกุมุลอาฟิยะห์ไปสลาม นะครับไปขอดุอาให้กับคนตายอันนี้เป็นซุนนะห์เสร็จแล้วก็กลับนะครับ ส่วนการไป เยี่ยมแล้วก็ไปทำอิบาดะห์ตรงนั้น ไปละหมาดตรงนั้นไปขอดุอาตรงนั้นนะแล้วก็ไป คือไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในกุโบร์ในหลุมฝังศพแล้วมีความเชื่อว่า ดูอาจะถูกตอบรับการละหมาดจะได้ผลบุญมากอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวะซีละห์อิลชิรกมันเป็นสื่อไปสู่ชิริกถือว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามศาสนาห้ามเอาไว้ นะมีโทษ นะครับมีโทษมีเป็นมันเป็นบาปใหญ่นะครับมันถูกสาปแช่งเอาไว้ นะผู้ที่ยึดเอาหลุมฝังศพเป็นมัสยิดไปละหมาดตรงนั้นไปทำอิบาดะห์ตรงนั้นน่ะถือว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะแล้วมันจะเป็นวะซีละห์อิลชิรกมันเป็นสื่อไปสู่ชิริกก็เมื่อวันนี้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะต่อต่อไปก็จะทำการอะไรครับอิบาดะห์ต่อหลุมศพ ไปเชื่อว่าคนตายสามารถให้คุณให้โทษได้ นะเริ่มมีการขอจากคนตายดังนั้นตรงนี้ถือว่า เชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบท่าน เป็นห่วงเป็นใยบรรดาพี่น้องมุสลิม นะท่านได้ เขียนตำราของท่านนะครับ กิตาบุตเตาฮีด แล้วก็จะมาเตือนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการกูลูฟิกุบูริซอลิฮีนท่านกล่าวไว้ถึงสามบทด้วยกัน นะครับดังนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ ระวัง นะครับอย่าให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วก็ให้เรานั้นเตือนพี่น้องมุสลิมนะครับที่พวกเขายังมีอัลกุลูฟิกุบูริซอลิฮีน ครับในวันนี้นะครับก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับเวลาหมดไว้พบกับพบกันใหม่นะครับในตอนหน้าสำหรับในวันนี้ก็ขอจากลากันก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์